โอ้ยก็สิเอาย่างไปเห็นไปเบิดจ้ะ
เบื่อ โอ้ จริงๆนะยายหลอนมา
คนหิวเนาะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้ว ส้มต่อนสิมากินกับยายหลอนคือเก่าเด้อพี่น้อง
<laughs> ก็วันนี้ยายหลอนเปิดรายการพี่น้องก็ มื้อนี้นะพี่น้องก็ได้ส้มต่อนนะครับเด้อส้มต่อนประมาณ ส้มต่อนกับบ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้อง14ห่อแต่ว่ากินบ่เบิดดอกพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะก็ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นอาหารแบบบ้านๆเฮาส้มต่อนกับปลาแดกตอนนะครับแล้วก็มีหยังอีกแม่ มีหยังอีกเฮา แจ่วบองบ่
แจ่วบอง
แจ่วบองยายหลอนพี่น้องแจ่วบองยายหลอนที่เก่าล่ะเอามานี่มากินเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆพี่น้อง
ถั่ว พริกดิบ ปลาแดกตอนจกเขาบ่นี่หำ
<laughs>
จกเขาบ่แน่กินเบิดแหละสิไปเอาน้องไปเล่น <laughs>
ไปเล่นวัดบ่โอ้ยยายหลอน
เอาน้องไปเล่นวัดก่อนกินแล้วดิ หิวข้าวพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ
เอามาแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อว้าบ่ทันได้แกะตัวแม่นี่บ่ทันได้แกะกินกับยายเอ้ย
โอ้ย ปลาแดกตอนกับนี่ ส้มต่อนกับมีบ่นี่อ้าว แก่ไปกับมันแล้วเว้ย
แกะรถแกะรถ ไว้ก็ได้
กำลังว่าสิกินแล้วบ่ทันได้แก่เนาะโอ้ย
<laughs> คิ้วเขา
คันมันหิวข้าวมันเป็นสิล่ะ
ไว้ข้างหน้าก็ได้พี่น้อง
โพดโพดโพด
ส้มต่อนยายหลอนเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเอง
ส้มต่อน
กินแบบมันบ้านง่ายๆนะครับ <laughs> อากาศดีๆวันนี้ร่มเย็นบ่อยๆ
โอ้เป็นคักขนาดเว้ย
โอ้
เป็นคักขนาด
เป็นเลยตัวนี้มันเป็นแล้วเนาะ
สมโพธิคักกับจัก
มันสมปะโทบเนาะ
ก็สีจืดๆจังหน่อย
หลายมื้อแล้วบ่เจ้า จักมื้อล่ะ
2-3 คืนพอดี
อ๋อ ฝีมือยายหลอนนี่พี่น้องเด้อที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
โอ้ย อุ้ยแซ่บอีหลีพี่น้อง หิวข้าวบ่มามามากินนำกัน
เอากินแล้วแม่ 3-4 ห่อ แก่ไปโลด กินถ่าเลยครับหิวข้าว
แซ่บอยู่เด้อพี่น้องจมๆตอน เจ้าของได้หรอวะของหมูจังสิแซ่บบ่แซ่บ
<laughs> พี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันเด้อส้มต่อนครับ ปลาร้าต่อนนี่แหละพี่น้องนะแจ่วบองมากินแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละ <laughs> จำปลาแดกก็ได้เด้อ
จำมีแจ่วบองผันอยากปลาแดกอันนั้นเนาะ ปลาแดกตอนเนาะ โอ้มักพริก
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูบ้าน
มักพริกครับพ่อเบ้ยว่ะ
ๆหอมพร้อม
เอ้าจำปลาแดกตอนเนี่ย
โอ้ เป็นแล้วแม่ ใส่พริก คุยคำใหญ่หน้าวะ <laughs> ส้มต่อนมันต้องกิน โอ้ยเนี่ย ไม่กินใส่พริกกันแม่เห็นบ่
เฮ้ย
พริกเผ็ดบ่ละพริกนี่
บ่ให้ว่า
ฮะ เผ็ดอยู่บ่พริกเจ้า
พริกว่าเฮ็ดสิมีบ่ว่าเฮ้ย
จำนะพี่น้อง
ส้มงัวได้พี่น้อง มันไม่ส้มหมู
แซ่บไหม
กินเยอะกว่าจะเป็นหยังบ่ยอมเป็นส้มเลย
นด ขาดบ่ได้พี่น้องแจ่วบองยายหลอน นี่ที่อีกอ๋อ ผักไปยัง
มาแต่บัดพี่น้อง ไม่ให้พายหัวผ้า ไม่ให้เพื่อนเสื้อผ้า เพื่อสิมาใหญ่ก็หิวเนี่ย
ไปยังหันมาบ่
เออ จักบาทแล้วมื้อนี้มันสิใหญ่
ยังใส่พริกกันบ่เนี่ย
บ่
จำไว้เนาะ
จำไว้บ่ โอ้ย จำแห้งจนเขาเหนื่อยเว้ยหมอนี่โอ้ย
มันพริกเผ็ดป่ะ
เออให้ยางซื่อๆนี่ล่ะ
มีน้ำมันนำบ่เนี่ย
โอ้ย
แค่นเขาได้เจ้า
นี่เว้ยหลับไปบ้าน แค่นเขาก็จ่ายบ้าน นี่คือบ่ว่าดมเขาเด้อดมเขาเด้อ
มีพี่น้องว่าเป็นดมเขาดมเขานั่นเลยนะ
เพิ่นว่าจังซั่นนะผู้เฒ่าเพิ่นว่า
แค่นเขา
คันแก่งแห้งคอยหยุมเด้อเพิ่นว่า หยุมนำอธิษฐานนำเพิ่นว่า
มันหามาหาเสียงไงเบอร์หนึ่ง ลืมตัดออก
ครับบางทีพูดสมตอนค่ะ ปลาแดกตอน
เผ็ดบ่
กระเทียม ผักกัดพริกใจ หัวผักบัวกัดลงไปมากอมกันลง ว่ามันแกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงเลย
แซ่บด้วยเนาะ แซ่บอะไรพี่น้องส้มต่อนยายหลอน
โอ้ยก็สิเอาย่างไปเห็นไปเบิดจ้ะ
เบิด โอ้ จริงๆเลยยายหลอนมา
คนหิวเนาะ
โอ้ยเขาเก่งเลยพี่น้อง
แซ่บ
แต่ว่า จำปลาแดกนั่นเนี่ย
แซ่บ ว่าประเภทไทยบัด คัดพวดพวดบักพริกเล็บนอกจากออก
อย่าลืมแจ่วบองนะพี่น้องเด้อ แจ่วบอง
จำนะ
จำ
ลืม
ไปใช้มาใช้กับพวกเลยครับพี่น้อง แจ่วบอง
พวกแล้วจน เมื่อยใจมากขึ้นไม่แห้งยาว ครับพี่น้องครับ เบิด ส้มห่อยังคืออิ่มว่ะ
อ้วนอะไร
ธรรมชาติ เราจะไปกินเขาใช้ยำไปเลย
โอ้ สองคำเบิดเลย ใส่คำ
เบิดห่อหนึ่ง
มีหอดมาละหน่อยนะ
อิ่มเลยพี่น้อง
<laughs> ใหญ่
ว่าจะกินผักอันพอดี ข้าวมันเยอะนะ
ส้มมันหลายมื้อว่า
ปลาแดกตอน
เนี่ย แซ่บๆ เหมือนกันนะครับ กินหลาย มะหอม
โอ้ย ไปถามหัวเลยครับ โอ้ย ส้มนี่ก็ได้เบิด ห่อหนึ่งก็อิ่มนะ ห่อใหญ่หลาย
เสียปลาแดกกันเด้อ
ห่อใหญ่พอ บ่คือซื้อมา ซื้อมาสามห่อก็บ่อิ่ม โอ้ย เห็นก้อนใหญ่ๆ บ่ เพิ่นละอันเจ็บเนาะ เบิดหวังโลด คันไปหย่ำหินล่ะ เซาแซ่บ
กำลังสิสีกปลาแดกบัดเนี่ย สร้างมัน
กินน้ำก็ได้อิ่มเลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวหลอนไปปุ๊บบับบับอิ่มแล้วบัดนี้ น้องเอ้ย
เบิดบักพริกสองหน่วย ผักบัวอีกสามหัว กระเทียมอีกสองหัว โอ้ย โบจิ้มจังได๋
ตามมัน
แซ่บอีหลีเว้ย เออกินจังสิไข่แหน่เว้ย เป็นตามีเหือมีแห้งแน่เนาะ แซ่บ โอ้ผักอันนี้หอมลูกเด้อ นี่กินได้เด้อนี่เนี่ย ขาเสื้อได้กินดิบกินแดงนี่ต้นนั้นใส่ลงไปโอ้ยดี ผลสุดท้ายก็มาขอนแจ่วบองแล้ว จำคุยสินัวๆจักหน่อยก็ สุดท้ายทุกเทื่อโลดเด้อนี่
ขี้ไม่ใช่
ฮะ
ขี้ไม่ใช่ ขี้ไม่ใช่
โอ้ย สิอิ่มเด้อเว้ย กินเทื่อที่สองแล้วสิบ่อิ่ม กินอยู่วัดมันเขาเจ้าก็น้อยนึง ถ้าเรากินก็ช่วยหอย
อิ่มแล้วกัน
คนเนื้อเบิดมันก็เลย เหลือสี่คนหนึ่งก็เลยโอ๊ย ขนถ้วยช่วยพวกน้อยๆนุ่มๆก็น่าเลยวะว่าใหญ่จะบ่ต้องขนดอก
เนี่ย
ข้อยสิขนเองดอกล้างเองขนเองก็ช่วยกันเลยเว้ยเอาบุญว่ะ
จะบุญบ่
ก็ล้างอยู่ดอกตั้งแต่น้อยมาจนอายุ60ปีแล้วก็ยัง ไม่ผู้เฮ็ดดอกอยากเฮ็ดอยากเอาบุญอยากได้บุญ
โอ้อิ่ม อิ่มเหมือนกัน
โอ้เอาอีกอ่ะ
พอละ น้ำมันแข็งเขา น้ำมา
มากินอันนั้นก่อนเนาะ
ไปกินขนมก่อนเว้ย
มายำขี้เหี้ยนก่อนเว้ย
ยำขนมเหี้ยนก่อนทุกวัน
วาด
เขาอยากกินน้ำพี่น้องเด้อ ยำแขนเขาเมื่อวานแขนเขากับตายด้วยวัน
<laughs> กลนานบักหิวเข่าหลายติ กินแล้วรถ แขนบ่หูเมื่อกลืนเดากลืนเดา เสร็จแล้วคันมาให้หิว โอ้ย
โอ้ย อิ่มเลยพี่น้อง น้ำยาร้อนนี่แสบขนาด
แซ่บอยู่
เอามาหลายขนาดเว้ย
เป็นตาแซ่บเนาะห่อสมกันได้เนาะ โอ้ยก็มาหลายตัวเว้ยเขากินบ่อิ่มสร้างหิวว่าสิเบิด
ฝากยังพี่น้องไหม ฝากพี่น้องนะฮะคุยกับพี่น้องนะ
ฝาก ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องผู้ติดตาม ฟัง ส้มตลอดมา ทุกเวลาหน้าที่ ขอขอบคุณหลายๆ ผู้เป็น
เอาก็ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะ
ผู้ให้กำลังใจตลอดมา
แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องทุกๆการสนับสนุนตลอดมานะครับเนาะฝากเข้ามากดติดตามนำเนี่ย ตัวอิ่มมีเอื่อมอิ่มน้ำเข้าไปมัน จะได้ก็
ยำหมกทั่วก่อนเผ็ด
ฝากพี่น้องฝากขอบคุณพี่น้องนำที่เขามาอุดหนุนในแจ่วบองยายหลอนนะครับเนาะนะครับก็ ให้การสนับสนุนแบบดีเลยพี่น้องทุกๆคนนะครับอ่ะปิดรายการเลยแม่ก็ได้ปิดรายการเลย
ปิดรายการซะติขอขอบคุณเพิ่นแล้ว
<laughs> เอากะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ